สมกับการรอคอย ซีรีส์เรื่องใหม่ฮันโซฮีประกบคู่พระเอกซุปตาร์ขึ้นแท่นคู่จิ้นใหม่ของวงการ พัคซอจุนและฮันโซฮี ซีรีส์เรื่องใหม่คยองซองเครเจอร์ของ Netflix ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้ว และตั้งเป้าที่จะฉายรอบปฐมนิทัศน์ในต้นปีหน้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามเวลาเกาหลีใต้ สื่อพิเศษแห่งหนึ่งเปิดเผยว่าคยองซองเครเจอร์เพิ่งถ่ายทำเสร็จ และเตรียมการสำหรับรอบปฐมนิทัศน์ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วคยองซองเครเจอร์เป็นซีรีส์ระทึกขวัญที่เล่าเรื่องราวและช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ที่เยาวชนสองคนพยายามจะเอาชีวิตรอดเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความโลภ การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดที่คุกคามชีวิตคยองซองเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของผู้ที่ต่อสู้กับมนุษย์ที่ชั่วร้ายมีแนวโน้มว่าจะทำให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในขณะเดียวกันซีรีส์ดั้งเดิมของ Netflix คยองซองเครเจอร์ตั้งเป้าจะออกฉายในต้นปี สองพันยี่สิบสาม